สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผม นักศิลป์รอดภัย เฟรมประวัติศาสตร์ศิลป์ปี1ครับ
ดิฉันนางสาวนาธิดาศศิภูวดลฮานะ ประวัติศาสตร์ศิลป์ปี1ค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการใกล้วัด
ใกล้วังครับ
ก็วันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยจัดทำรายการนี้ขึ้นมาเนื่องใน รายวิชา SU301 ค่ะ โดยพวกเราเนี่ยมีความตั้งใจนะคะ ที่จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมกับแหล่งวัฒนธรรม ซึ่งเป็น unseen ของกรุงเทพนั่นก็คือวัดร้างนั่นเองค่ะ
ซึ่งวัดร้างที่เราจะนำเสนอเนี่ยเราได้ยกมาจากหนังสือชื่อว่าวัดร้างในบางกอกของอาจารย์ประภัสชูวิเชียรซึ่งเป็นอาจารย์ในสาขาวิชาของพวกเรานะครับ
ก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปกันเลย
เย่
นั่งรถออกจากมหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระ จากนั้นเดินทางไปทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ข้ามสะพานพระปิ่นเกล้า ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดดุสิตาราม เราก็จะเจอกับวัดภูมิรินทร์ราชปักษีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดภูมิรินทร์ราชปักษีแล้วนะคะ
ดูจากข้างนอกรอบๆเนี่ยมันดูเหมือนไม่ใช่วัดร้างนะครับ
จริงค่ะ สภาพภายนอกดูจากตรงนี้แล้วก็ยังดูดีอยู่เลย
เพราะเนื่องจากว่าวัดนี้เนี่ยได้รับการสันนิษฐานว่าได้รับการบูรณะจากลูกชายของกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์นะครับหรือมีชื่อว่าพระองค์เจ้าภูมิรินทร์เป็นไปได้ว่าท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนที่บูรณะวัดแห่งนี้ขึ้นมาครับ
โอ้ยดูจากประวัติแล้วน่าสนใจมากเลยนะคะ งั้นเราไปดูข้างในกันดีกว่าไหมคะ จะได้ดูข้างในด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกัน
ไปครับ
ด้านในกันแล้วนะคะ โดยในประวัติของวัดดุสิตารามวรวิหารนะคะ ก็เล่ากันไว้ว่าในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโนรส ทรงตรวจตรากิจการสงฆ์ตามวัดวาอารามต่างๆ ค่ะ แล้วเขาก็พบว่าวัดภูมิรินทร์ราชปักษีเนี่ยเป็นวัดเดียวนะคะ ที่มี พระสงฆ์จำพรรษาอยู่เพียงแค่รูปเดียว จึงโปรดให้ยุบรวมเข้ากับวัดดุสิตารามค่ะ เป็นอันจบสถานะความเป็นวัดของวัดแห่งนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ โดยเหตุการณ์นี้นะคะ น่าจะเกิดขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 2458 จนถึง 2460 ค่ะ
นอกจากนี้นะครับภายในอุโบสถเนี่ยยังมีพระพุทธรูป3องค์นะครับซึ่ง3องค์นี้เนี่ยถือว่าเป็นของใหม่ที่เพิ่งนำมาถวายใหม่นะครับซึ่งพระพุทธรูปเนี่ยจะมีเป็นพระยืน3องค์นะครับจะมีด้านหลังก็จะมีจิตรกรรมเช่นกันครับ โดยในอุโบสถของวัดวัดนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าจะมีจิตรกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีเทพนมและตรงข้ามพระประธานเนี่ยจะมี มารผจญนะครับสันนิษฐานว่าจิตรกรรมเหล่านี้เนี่ยน่าจะสร้างขึ้นประมาณช่วงต้นรัตนโกสินทร์ประมาณรัชกาลที่3ครับ อุโบสถของวัดนี้นะครับ มันจะเป็นอาคารทรงไทยประเพณีทรงสูงนะครับ ฐานแอ่นโค้งสำเภาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของอยุธยาตอนปลายนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้อุโบสถหลังนี้ดูแปลกกว่าชาวบ้านก็คือ ประตูทางเข้าเนี่ยมีอยู่เป็นประตูด้านข้างนะครับ โดยด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยจะมีประตูทึบหลอก และสิ่งที่เป็น masterpiece สำคัญของวัดนี้นะครับ ก็คือรูปพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ ซึ่งพระนารายณ์ทรงครุฑเนี่ยเป็นหน้าบันที่ประดับกระจก แล้วก็ด้านบนเป็นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑครับ ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่พบได้ไปตามพระอารามหลวง แต่ด้านล่างของพระนารายณ์ทรงครุฑเนี่ย มีนกยูงลำแพนขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ซึ่งหาได้ชมยากมากๆของวัดแห่งนี้ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่บริเวณวิหารของวัดภูมิรินทร์ราชปักษีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ วิหารนี้เนี่ยก็จะมีความคล้ายกับอุโบสถมากๆเลยเพียงแต่ว่ามีมุกยื่นออกมาด้านหลัง จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มีพระพุทธรูปยืนองค์ใหญ่นามว่าหลวงพ่อดำประดิษฐานอยู่นะคะ โดยพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยจะเป็นพระพุทธรูปที่เป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านในย่านนี้ค่ะ รอบๆพระพุทธรูปเนี่ยก็จะมีการเจาะเป็นสี่เหลี่ยมวงโค้งปลายแหลมนะคะ เรียกกันว่าเป็นรังผึ้งซึ่งช่องตรงนี้เนี่ยสันนิษฐานว่าอาจจะเคยใช้สำหรับใส่พระพุทธรูปองค์เล็กๆไว้ค่ะ ด้านในภายในวิหารนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยหินทรายแดงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งอาจจะเก่าไปจนถึงสมัยอยุธยาตอนต้นหรือว่าตอนกลาง ขนาดสองข้างด้วยพระรูปพระสาวกปูนปั้นค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นใหม่ในตำแหน่งเดิม
และนี่แหละครับคือวัดภูมิรินทร์ราชปักษีนะครับ เราไปวัดต่อไปกันเลยครับ
การเดินทางไปวัดพิกุลใน ออกจากซอยวัดดุสิตาราม เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้า ขับตรงไปจนเจอกับถนนอรุณอมรินทร์ กลับรถและชิดซ้ายเพื่อเข้าถนนบรมราชชนนี ขับตรงไปเรื่อยๆจนเจอกับถนนสิรินธร เลี้ยวขวา จากนั้นเมื่อเจอ MG สิรินธรให้เลี้ยวซ้าย เราก็จะเจอกับวัดพิกุลในนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่วัดพิกุลใน
วัดพิกุลในค่ะ วัดพิกุลในนะคะ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ระหว่างรอยต่อของกรุงเทพฝั่งตะวันตกกับอำเภอบางกรวยของจังหวัดนนทบุรีค่ะ โดยแต่เดิมตรงนี้นะคะจะเป็นที่ตั้งของคลองวัดพิกุลค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็กลายเป็นร่องน้ำเล็กๆ ที่ไม่มีคนใช้สัญจร หลังจากนั้นก็มีโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ามาสร้างทับนะคะทำให้วิหารเก่าเนี่ยถูกรื้อทิ้งไปหมด ส่วนหมู่พระพุทธรูปนะคะ ก็ถูกย้ายมาประดิษฐานไว้ที่อาคารหลังใหม่ที่สร้างไว้ตรงนี้ค่ะ
จากการค้นหาในแผนที่พร้อมทั้งการสำรวจในปี 2547 นะครับ เราพบอาคารขนาดย่อมตั้งประจันหน้าอยู่แยกถนนลุ่งประชา สายบางกรวยไทรน้อยด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรงข้างแยกตรงทางสถานีเข้ารถไฟบางบำรุเนี่ย ขนาบข้างรถไฟฟ้าทางทิศเหนือนะครับอาคารโถงเนี่ยมันเป็นอาคารก่อซีเมนต์นะครับประตูเป็นมีบานเลื่อนและเป็นประตูไม้นะครับและซึ่งด้านในเนี่ยประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญของวัดร้างแห่งนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ
ค่ะแล้วนี่ก็คือด้านในนะคะตอนนี้อย่างที่เห็นว่ามีพระพุทธรูปอยู่หลายองค์เลยค่ะในนี้
ใช่ครับและพระพุทธรูปของที่นี่นะครับจะสังเกตได้ว่าเป็นลักษณะของกรุงศรีอยุธยาตอนต้นถึงตอนกลางนะครับซึ่งเรียกว่าอู่ทองสามซึ่งจะสังเกตได้จากว่าพระพักตร์เนี่ยมีหน้ากลมไข่และพระสงฆ์เนี่ยมีเม็ดค่อนข้างเล็กนะครับ โดยพระพุทธรูปเหล่านี้เนี่ย อาจจะเคยเป็นหินทรายนะครับซึ่งประกอบกันเป็นพระเหมือนพระอยุธยาปกติและก็มีการปิดทองและหรือทาทองนะครับผมนอกจากนี้นะครับวัดพิกุลในยังมีการค้นพบใบเสมานะครับซึ่งใบเสมานี้เนี่ยมีการทาทองแต่ว่าเราเลยไม่ทราบว่าใบเสมาเนี้ยเป็นวัสดุใดสันนิษฐานว่าเป็นใบอาจจะเป็นใบเสมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาจนถึงยุครัตนโกสินทร์นะครับซึ่งประวัติวัดแห่งนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยายาวนานมากเลยนะครับ
โอ้ยเป็นวัดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่านอกจากเขาเนี่ยจะเคยถูกทุบทิ้งมาแล้วแล้วก็นำมาตั้งไว้ตรงนี้อย่างเราก็จะได้เห็นกันว่ามีประวัติที่ยาวนานมากๆอยากให้ทุกคนได้ลองมาเดินดูกันนะคะถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่ที่เล็กขนาดนี้นะคะแต่ว่าศิลปะค่อนข้างสวยงามค่ะ
โอเคนะครับจบไปแล้วนะครับกับวัดพิกุลในนะครับหรือหลวงพ่อใหญ่วัดพิกุลในนะครับโอเคนะครับเราจะไปวัดต่อไปกันเลยนะครับ
โดยการเดินทางไปวัดอังกุราร้าง ขับตรงไปตามถนนรุ่งประชา เมื่อถึงวงเวียนให้ใช้ทางออกหนึ่งเพื่อเข้าสู่ถนนชัยพฤกษ์ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีแล้วกลับรถ เมื่อเจอซอยถนนฉิมพลี ให้เลี้ยวซ้าย ขับต่อไปเรื่อยๆ จนเจอบ้านสบายรักษาสัตว์ เลี้ยวขวาแล้วขับตามถนนแก้วเงินทอง เราก็จะเจอกับวัดอังกุลาร้างค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ที่หน้าวัดอังกุลาร้างนะครับวัดอังกุลาร้างเนี่ยตั้งอยู่ที่แขวงฉิมพีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะครับ
ใช่ค่ะ โดยที่วัดนี้นะคะก็ไม่ได้ปรากฏหลักฐานในการสร้างแล้วก็ไม่มีประวัตินะคะว่าถูกทิ้งร้างตอนไหน อาจจะเป็นไปได้ว่าถูกทิ้งร้างตั้งแต่ช่วงสมัยเสียกรุงศรีอยุธยาค่ะ โดยที่วัดนี้เนี่ยก็ถูกสร้างทับอุโบสถเก่าค่ะ ลักษณะก็จะเป็นพื้นเป็นกระเบื้องซีเมนต์ค่ะ แล้วก็หลังคาสังกะสีแล้วก็มีกรงโดยรอบนะคะ ดังที่เห็น
โดย วัดอังกุลาเนี่ยมีการค้นพบลูกหินลูกนิมิตสลักนะครับอีกทั้งยังพบกระเบื้องเชิงชายสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับสันนิษฐานว่า เดิมทีอุโบสถเก่าเนี่ยน่าจะเป็นอุโบสถที่มุงหลังคาด้วยกระเบื้องกาบกล้วยนะครับส่วนคำว่าชื่อกุลาเนี่ยรองศาสตราจารย์ดร.ประภัสชูวิเชียรเนี่ยได้สันนิษฐานไว้ว่าคำว่ามีได้สันนิษฐานไว้ว่าเนื่องจากว่ามีหลวงพ่อดำใช่ไหมครับหลวงพ่อดำอาจจะหมายถึงกุลากุลาเป็นบุคคลที่ใช้แรงงานจึงมีผิวดำแต่ก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานที่อาจจะเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูหลวงพ่อดำด้านในกันนะคะ ค่ะ แล้วด้านในนี้ก็คือหลวงพ่อดำที่เราพูดถึงกันนะคะ ว่าแต่ทำไมลักษณะพระพักตร์ถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ ช่วยอธิบายได้ไหมคะ
เนื่องจากที่ชื่อว่าหลวงพ่อดำเนี่ยเดิมทีเนี่ยหลวงพ่อดำท่านเนี่ยเคยมีสีดำทั้งตัวแล้วก็มีทองที่หน้านะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีการทาสีทองหรือปิดทองที่หลวงพ่อดำแล้วนะครับ แล้วก็หลวงพ่อดำเนี่ยเป็นลักษณะเป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบกรุงศรีอยุธยาค่อนข้างต้นถึงกลางนะครับถึงที่เรียกว่าอู่ทองสามนะครับซึ่งเหมือนกับที่วัดพิกุลในเลยนะครับ ครับผมแล้วก็วัดที่วัดเนี่ยยังมีเห็นไหมครับว่ายังมีลูกนิมิตอยู่ด้านหลังอีกทั้งฐานชุกชีเนี่ยก็ยังเป็นแบบฐานชุกชีแบบสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยครับ
เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ แล้วก็ เห็นมาว่าที่นี่เนี่ยก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเจ้าแม่ไทรทองค่ะ โดยเจ้าแม่ไทรทองเนี่ยจะอยู่บริเวณต้นไทรขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีกุมารนะคะ เขาเรียกกันว่าพี่จุก พี่แกละแล้วก็พี่เปียนะคะ ชาวบ้านแถวนี้เนี่ยมักจะมาแก้บนด้วยการนำตะกร้อมาถวายที่นี่ค่ะ ก็จะเห็นว่าตรงนู้นก็มีตะกร้อเรียงรายอยู่นะคะ ชาวบ้านเขาก็จะมาขอพรมาแก้บน ใครอยากลองมาก็มาได้ค่ะ เราไปดูบริเวณต้นไทรกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ บริเวณต้นไทรที่เราว่ากันมาค่ะ
แล้วก็นะครับนอกจากจะมีหลวงพ่อดำแล้วนะครับเดิมทีเนี่ยท่านมีพระพุทธรูปพี่น้องอีกองค์หนึ่งนะครับเรียกว่าหลวงพ่อขาวปัจจุบันเนี่ยถูกเคลื่อนย้ายไปประดิษฐานที่วัดจันทร์ประดิษฐารามที่เขต ภาษีเจริญแล้วนะครับผม
โอ้น่าเสียดายนะคะ ที่ไม่ได้นำมาประดิษฐานไว้คู่กัน
จริงครับ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวัดอังกุลาในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัดต่อไปกันเลยค่ะ ซึ่งเป็นวัดสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ไปกันเลย
โดยการเดินทางไปวัดวงศ์สมูลวิหาร ขับตรงไปตามถนนแก้วเงินทอง เข้าซอยจรัญสนิทวงศ์ 35 เลี้ยวขวาถนนปากน้ำฝั่งเหนือ วิ่งตรงไปจนเจอกับถนนพรานนกกาญจนาภิเษกแล้วเลี้ยวซ้าย เมื่อถึงแยกพรานนกให้ไปยังถนนวังหลัง ขับต่อไปจนเจอห้างขายยาเคียมฮั่วตึ๊ง เลี้ยวขวา ขับตรงมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอกับวัดวงศ์สมูลวิหารค่ะ
ตอนนี้นะครับเราได้อยู่ที่วัดวงสมูลวิหารนะครับผม
วัดวงสมุนวิหารเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงล่ะคะคุณพี่เฟรม
วัดวงสมูลวิหารเนี่ยเดิมทีเคยเป็นสถานที่ที่เป็นที่ประทับของรัชกาลที่หนึ่ง หรือตอนนั้นยังเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกนะครับเมื่อได้ขึ้นครองราชย์แล้วท่านได้พระราชทานที่นี่ให้เป็นบ้านหลวงที่ประทับของพระเจ้าลูกยาเธอทั้งสองพระองค์นะครับจบจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 2352 นะครับพระราชนิเวศเดิมนี้ได้เป็นที่ประทับของพระองค์เจ้าชายประยงกรมขุนทิเบศรบวรนะครับซึ่งเป็นผู้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ต่อซึ่งวัดนี้เนี่ยเริ่มตั้งตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 และเสร็จสิ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ
หูยประวัติความเป็นมายาวนานมากเลยนะคะเนี่ย
จริงนานจริงๆครับผม
งั้นถ้าเกิดอยู่ในที่ดินที่สำคัญขนาดนี้ทำไมถึงร้างได้อะคะ
ก็เพราะว่าในปี 2459 นะครับกองทัพเรือได้ขอส่วนสร้างอู่หล่อเรือหมายเลข2นะครับทำให้เหลือแต่เพียงอุโบสถหลังนี้นะครับผม ก็คือหลังนี้นี่เอง
ค่ะ งั้นเราเข้าไปดูข้างในใกล้ๆเลยดีกว่าไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ ค่ะและนี่ก็คือภายในตัวอุโบสถนะคะ อาคารอุโบสถแห่งนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่เป็นการหันออกทางด้านยาวค่ะ โดยอุโบสถเนี่ยจะมีทางเข้าทั้งสองทางก็คือทางทิศตะวันออกแล้วก็ทิศเหนือนะคะ เคยมีเรื่องเล่ากันด้วยค่ะว่า เนื่องจากพระประธานเนี่ยหันหน้าเข้าสู่พระตำหนักของกรมขุนทิเบศบวรทำให้ท่านเนี่ยทรงประชวรนะคะ ดังนั้นก็เลยมีการสั่งให้เปลี่ยนพระประธานให้หันหน้าไปทางด้านแปค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นตัวอุโบสถที่มีการประดับใบเสมาติดเสาคล้ายพระอุโบสถสกุลช่างวังหน้าด้วยค่ะ
แปลกดีนะครับที่มีการนำพระประธานไว้ข้างโบสถ์แบบนี้
จริงค่ะอันนี้ ด้านข้างพระประธานทั้งสองข้างภายในอุโบสถนะคะ ก็ยังมีพระพุทธรูปในซุ้มหินอ่อน ซึ่งซุ้มหินอ่อนเนี้ยเป็นอิทธิพลของศิลปะตะวันตกค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวัดวงสมูลวิหารนะครับซึ่งท่านใดที่ต้องการมาวัดนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอาจจะเปิดแค่บางโอกาสและเข้ามาก็ต้องมีการแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยและใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าหุ้มส้นนะครับ ซึ่งวัดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญนะครับ
ใช่ค่ะ มีความน่าสนใจมาก ๆ อยากให้ทุกคนได้ลองมาเยี่ยมชมดูสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปวัดร้างในบางกอก 1 วันของพวกเราค่ะสำหรับรายการใกล้วัดใกล้วังในวันนี้นะคะ ก็รีเสิร์ชข้อมูลกันมาอย่างหนัก หากมีข้อมูลส่วนไหนที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนกูมาน่ากลัวแถวเนี้ย มืดตึ๊บ
มันเป็นป่าไม่ใช่เหรอ
เป็นไอ้นี่สวนเป็นป่าหมดเลยตรงนั้นไอ้นู่น ตรงนู้นป่าช้าตรงนู้นอ่ะ
เดินชิดว่า ข้างหลัง มีชิงช้าสามอัน
เนี่ยตรงท่อดำอ่ะก่อนมีชิงช้า
เออ
มีของเล่นอ่ะ
หลานเขานั่นแหละเป็นคน
กูมามาเล่นเดี๋ยวนี้เดินมาน่ากลัว
โยน
แล้วป่าช้าไปเจออยู่ตรงไหนอ่ะ
นู่นน่ะ
ตรงโน้นวัดสุด
เนี่ยตรงบ้านหลังเนี้ย
หลังบ้านก่อน
เมื่อก่อนเป็นวัดไงมี
ป่าช้า
วัสดุก่อสร้าง
ป่าช้า
ตรงนี้เป็นโบสถ์ นี่เป็นโบสถ์ใช่
ตรงบ้านยายไปเป็นโบสถ์ใช่ไหม
เออ
เนี่ย
โอ้เมื่อก่อนน่ากลัวลูกเข้ามาไม่ได้ไม่มีถนนไม่มีอะไรเข้าไม่ได้
และตรงบ้านเราตรงนั้นล่ะคืออะไร นะ แล้วตรงบ้านเราที่มันมีมัน
ออกลูกยังลำบากเอาก่อนเนี่ยอนามัยน้ำลูกไปลำบาก <laughs> ออกไม่ได้ไปไม่ได้โอ้โห ยากตอนนั้นน่ะ ผีดุ แต่เขาไม่นั่นเรานะให้เราเห็นเฉยๆ ไอ้ตรงนี้อีกเมื่อก่อนไม่เป็นอุโมงค์นี่เป็นอุโมงค์เข้าได้ตอนนี้มันตันแล้ว
นี่ไม่ ตันเหรอ
ต้นไม้อ่ะจะไปดูตรง
ต้นไม้ใต้นั้นเนี่ยไปถ่ายตรงอุโมงค์ตรงนั้นเนี่ยใต้นั่นน่ะเนี่ย ไม่ได้มีอุโมงค์ตรงนั้นน่ะ
ขอเขาขอเขาเออ
ใต้ต้นไม้นู่นน่ะลูกนู้นน่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ขอเขาลูกเราไปทำรายงานครู
น้ำชี้ดูที่อุโมงค์ตรงนั้นน่ะมีตรงต้นไม้มีโพรงอ่ะตอนนั้นเข้าได้เนี่ย
มันเป็นโพรง
ตรงโพรงนั่นน่ะ
มันเป็นโพรง
เนี่ยโพรงมีโพรงอยู่ลูก
ข้างในก็มี
มีคนเอางูเหลือมมาปล่อยแล้วนะหายไปเลยไม่มาเลยเนี่ยเขางูเหลือมมาปล่อยช่องนั้นแหละ
ข้างในเนี่ย ข้างใน เป็นโพรง
น่าไปถ่ายเลยโพรงอ่ะ
เนี่ยหนูเข้ามาถ่ายข้างใน นี่หนูเข้าไป นี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ไม่กลัว มันไม่นั่นอะไรเนี่ย มันโพรงอยู่ข้างใน โพรงทางนู้นทางเนี้ย เห็นไหม โพรงอยู่ข้างในข้างใน
แต่ก่อนคือมีคนเข้าไปได้เหรอ
เนี่ยไม่มีคนเข้าไปแล้วแต่จะมองเห็นเหมือนว่าเป็นโพรงข้างในอุ๊ย เป็นโพรงข้างใน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ มันไอ้นี่ไปเยอะนี่ไง มันมีลูกนิมิตเก่าอยู่ตรงนี้ ลูกนิมิตก็อยู่ตรงนี้ ตัดไปหมดแล้ว ชิงช้าจะอยู่ตรงนี้
ไหนคะ
ชิงช้าชิงช้าเมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้ตรงนี้จะมีชิงช้าสามอัน
อืม
เนี่ยชิงช้าก็จะอยู่ตรงนี้แล้วเป็นแถวตรงนู้นจะเป็นต้นพุละหง
ค่ะ
ก็เรียกพุละหง นั่นแหละ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
หรือไปทำงานอะไรบนอะไรก็ได้อะไรอะไร
ล้ม ก่อนที่จะสร้างไอ้เนี่ยร้านขายของขึ้นมา
ก็ได้
เสร็จแล้วยายอ่ะเขาเดินไม่ได้เขาใช้ตูดถัดเข้าไป พอเขาถัดเข้าไปพ้นบ้านปุ๊บแหละต้นตาลก็ฟาดมานี่แต่ไม่มีรถวิ่งสักคันนะ เอาพูดแล้วขนลุกเพราะไม่มีรถวิ่งนะ
มีแต่ไฟไม่ออกไม่เกิดไม่ออก
รถไม่วิ่งสักคันเลยรถ
มันกลายเป็นรายการ
เยอะๆอยู่
มันมีหมดแล้วลูกมีวัดมีทุกอย่างแต่เรา
ผีไปแล้ว
Enjoy eating ค่ะ
แล้วมันแปลงได้ไหม
นี่กำลัง enjoy eating อยู่ส่วนอีกคนทำอะไรก็ไม่รู้
กำลังจะเปิดเพลง
กลับใหม่ กลับใหม่ค่ะ กลับใหม่
จิตรกรรมเหล่านี้เนี่ยน่าจะสร้างขึ้นประมาณช่วงต้นรัตนโกสินทร์ประมาณรัชกาลที่3
5 4
รองเท้าอยู่นี่
กลับจะมาตอนเย็น ที่เนี่ยนะ
ร้านเราตรงเนี้ยนั่ง เอาอย่าพับลิกนะคะเดี๋ยวโดนขี้เมา นี่นะคะ มาดูเรือแบบไพรเวท
เฮ้ยอย่า
มีแค่กลุ่มฉันค่ะ คนไม่เยอะเลย แล้วมาคือไม่มีเรือแล้ว เรือ